รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานพิพัฒน์รัชกิจประการฮะ บอกว่าแรงงานเมียนมาในไทยไม่มีสิทธิ์ชุมนุมเรียกร้องค่าจ้างนะ ตามกฎหมายเลยนะตามสนธิสัญญาเลย
ค่ะ
คือแรงงานเมียนมามาทำงานที่ไทยเนี่ย สามารถที่จะเรียกร้องค่าจ้างขั้นต่ำได้ แต่ไม่มีสิทธิ์ชุมนุม เรียกร้องในไทยจะมาชุมนุมเรียกร้องไม่ได้
อืม
เพราะอนุสัญญาองค์การแรงงานระหว่างประเทศฉบับที่ แปดสิบเจ็ดว่าด้วยเสรีภาพในการสมาคมคุ้มครองสิทธิในการรวมตัวและฉบับที่ เก้าสิบแปดว่าด้วยสิทธิในการรวมตัวเนี่ยยังไม่ผ่านการประชุมสภาสส
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะอ้างว่าชุมนุมไม่ได้ แต่เรียกร้องได้แรงงานขั้นต่ำตามกฎหมายที่มีอยู่แต่คุณจะมาปลุกม็อบชุมนุม
อืม ไม่ได้
เรียกร้องให้ขึ้นค่าแรงให้
อันนี้ไม่ได้
เหมือนแรงงานไทยไม่ได้
ค่ะ
แรงงานไทยมีสิทธิ์ชุมนุมแต่ต่างด้าวไม่มีสิทธิ์
ค่ะ
โอ้เดี๋ยวท่าน
ชัดเจนเลย
รัฐมนตรีแรงงานพูดชัดเคลียร์เลยเรื่องนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าใครฝ่าฝืนมีความผิดตามกฎหมายด้วย
ค่ะ
แล้วดีไม่ดีจะถูกส่งกลับด้วยเพราะผิดเงื่อนไขนะ อันนี้คือข้อมูลเพิ่มเติมฮะเรื่องต่างชาติเรื่องประเทศเพื่อนบ้านเรานะ